รือโกหก ผมคิดตลอด ตัวเองคงเป็นเหยื่อของเหตุการณ์นี้ ผมขอโทษ ที่เห็นแก่ตัว คุณต่างหากเป็นเหยื่อ แต่ในฐานะเหยื่อ กลับคอยให้กำลังใจผม เชื่อใจผม
ตอนคุณเพิ่งกลับมาเจียงเป่ย ไม่ว่าจะทำอะไร ฉันก็ว่าผิดไปหมด ไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ตอนนี้ฉันว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นจริง
มันจะถูกได้ยังไง ผมจำได้นี่ว่านเฟิงมีรอยสัก แต่เขาไม่มี ผมผิดเอง จำได้อีกว่าผมเป็นสายให้กับพ่อคุณ แล้วยังไงอะ แม้แต่ตัวเองก็ยังไม่เชื่อตัวเองเลย แล้วจะให้คุณเชื่อได้ยังไง
ฉันเชื่อ ว่าพ่อฉันมีสาย
ไม่สั่นแล้วสินะ เป็นไง ฆ่าคนง่ายนะ ง่ายเหมือนยิงแอปเปิลเลยใช่ไหม บอกพี่หน่อย ยิงปืนรู้สึกไง วันนี้ยิงได้สองนัด ได้ยินเสียงกระสุนฝังเนื้อหรือเปล่า หืม <laughs> เอาละเอาละเข้าใจนายผิด ขอโทษด้วยนะ เรายังคงเป็นพี่น้องกัน วันนี้นายฆ่าตำรวจ พี่ชายคนนี้มีอะไรจะให้นาย ในนี้ มีร้อยล้านดอลลาร์ฉันสู้มาอย่างหนักเพื่อเงินก้อนนี้ จะเปิดได้ก็ต่อเมื่อนายใส่รหัส ฉันใส่ลายนิ้วมือจะใช้เงินที่ได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ด้วยกัน คิดว่าไงน้องชาย เราแบ่งคนละครึ่งมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน มีกล้องอยู่ตรงนี้ทุกมุมฉันไม่โกงแน่ ยืมผ้าหน่อย เอา คลุมไว้ เสร็จแล้วเหรอ งั้นตาฉันบ้าง อืม confirm จือกวาง น้องชายของฉัน ต่อจากนี้ไป เงินนี่จะเป็นของเรา มา น้องชายมาดื่ม ให้คืนนี้กัน <laughs> พี่หู ดูเหมือนว่าความจำหลิวจือกวางจะกลับมาเร็วกว่าเดิม เขาจำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เขาจำรอยสักได้ พรุ่งนี้อาจจะจำฐานปฏิบัติการได้ อาจจะจำแองเจิลได้ด้วยถ้าความจำเขากลับมา แผนการก่อนหน้าทั้งหมดของฉันจะสูญเปล่า
แล้วจะทำยังไงดี
ถึงเวลาหงายไพ่ใบสุดท้ายนั่นแล้ว